เดี๋ยวเราฟังรถที่ดับมานะครับรถขับมาดีๆเนี่ยแล้วมันดับเนี่ยกลางอากาศเนี่ยเขาเรียกดับกลางอากาศเวลาขับอยู่นะดับกลางอากาศก็คือรถวิ่งมาเนี่ยนะครับจะต้องถามอะไรลูกค้าบ้างและจะต้องทำยังไงจุดเริ่มต้นนะครับ ฟีโน่นะครับ125หัวฉีดนะครับเดี๋ยวจะรื้อแต่ว่าอย่าบอกนิดนึงนะครับจะมีขั้นตอนให้ทุกคนเรียนรู้นะครับภาพเสียงเนี่ยอาจจะนะครับมันอยู่ในสถานที่ที่มันเป็นที่โล่งนะครับเป็นโรงเรียนนะครับมันก็อาจจะทำให้แบบเสียงแบบเนี้ยนะครับที่โล่งก็อาจจะทำให้เสียงอาจจะกระจายหน่อยพอดีผมไม่ติดไมค์ยังไม่เสร็จเลยพอดีหาซื้อไมค์แล้วมันไม่ค่อยถูกใจก็เลยยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็พยายามเปิดเสียงดังๆแล้วกันฟังนะครับหรือใส่หูฟังก็จะชัดเจนนะครับผมจะพยายามพูดดังๆแล้วกัน เราเจอวันธรรมดาเจอที่โรงเรียนแล้วก็มาเจอที่ไลฟ์สดอีกนะครับอันนี้มันเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับเป็นเทคนิคนะครับ อาจจะในที่สอนเนี่ยก็อาจจะสอนซ้ำนะครับไลฟ์สดก็จะสอนซ้ำอีกก็คือพยายามให้ทุกคนเข้าใจให้ได้นะครับในการสอนซ้ำฟังซ้ำเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจนะครับ อ้าวสวัสดีครับอ้าวแม่อันนี้มาแบบกะสดเลยนี่นักเรียนผมมาสดๆเลยมาชุดอะไรเนี่ยไลน์แมนนะครับนะโอเคมาดูสดๆเลยนี่นักเรียน
ครับสวัสดีครับโอ้
อันนี้พอรู้ไลฟ์สดจะมาเอาของจริง
อ่า
นะครับสวัสดีนี่พี่น้องนี่สวัสดีเลยครับนี่สวัสดีทุกคนครับสวัสดีคนครับ
พี่น้องสวัสดีครับแวะมาพอดีฮะ
ไว้มาพอดีนี่เห็นไหมจำกันได้นะเจอกันแล้วเนี่ยอยู่นี่ทั้งหมดแหละนักเรียนเราพี่น้องเราโอเคนะครับ
อยากเปลี่ยนอาชีพนะฮะ
อย่าเปลี่ยนอาชีพ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะทั้งสดๆด้วยทั้งไลฟ์สดด้วยนะครับแชร์แล้วขอบคุณมากครับช่างยิ้มนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับเด็กนครนะครับยินดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับขอให้อยู่แบบมีความสุขนะครับและขอให้อยู่แบบมีสตุ้งสตางค์เยอะๆนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยทุกคนเลยครับถ้าใครรู้เยอะนะครับจะได้เงินเยอะนะครับรู้เร็วได้เงินเร็วนะครับหลักการอยู่แค่นี้นะครับรู้เยอะได้เงินเยอะรู้เร็วได้เงินเร็วนะครับอันนี้มานั่งรอฟังจริงๆเลยสดๆเลยครับนี่แปลว่าดูในกลุ่มอยู่แล้วตักอย่าง
เปล่าอาจารย์จังหวะพอดีมาส่งลูกค้าพอดี
อ๋อโอเคแต่รู้อยู่ใช่ไหมว่าจะมีไลฟ์สดตอนนี้รู้อยู่จะถอดเครื่องโอเค
รู้ครับ ใช่ครับ
มาเลยเห็นไหมกระทันหันอยู่แถวนี้เอง นะครับการที่เรารู้เร็วนะครับมันก็จะหาเงินได้เร็วไงนะครับและยิ่งรู้มากรู้เร็วแต่มันรู้นิดเดียว รู้เร็วแต่มันรู้แค่เรื่องเดียว2เรื่อง3เรื่องเนี่ยมันก็ได้อยู่แค่นั้นแต่ถ้ายิ่งรู้มากเป็น10เรื่องเป็น100เรื่องมันทำให้เราเนี่ย ได้เงินเยอะไงครับนี่คือหลักการง่ายๆนะครับถ้าเรารู้แค่นิดเดียวถูกปะ
ใช่ครับ
รู้นิดเดียวรู้เรื่องเดียว
ครับ
มันก็ได้แค่นั้นไง
ครับ
แต่ถ้าเรารู้หลายๆเรื่องเยอะๆ
อ่า
มันก็ทำให้เราหาเงินได้เยอะไงหลักการอยู่แค่นี้ง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ